เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านครับแล้วก็กลับมากับผม Phantom dice นะฮะหลังจากที่ในวิดีโอก่อนเราก็เพิ่งคุยในเรื่องของ รีซีโร่ กันจบไปในครึ่งแรกใช่ไหมแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมเองก็ได้ไปเห็น anime เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Burn the Witch ที่มันดูน่าสนใจมากเว้ยและผมเองเนี่ยก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ไอ้เหี้ยเรื่องนี้เนี่ยเราต้องมาคุยกันว่ะว่ามันคือเจ๋งจริงแล้วก็ผมเนี่ยได้โพสต์ไปในตัวชุมชนในช่องเราเมื่อวานว่าเอ้ยไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างวะมันจะเจ๋งแค่ไหนซึ่งก็มีคนมาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มีคนแต่งเดียวกันกับ anime ที่มีชื่อว่า bleach ที่ เป็นมังงะอยู่ในโชเนนจัมป์เช่นกันครับแต่ว่าก็ถูกตัดจบไปนะโดยเป็นมังงะที่มีผู้เขียนที่ชื่อว่า ชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน คุโบะทิเทะแม่งชื่อเรียกยากมากครับอาจารย์คนนี้นะเป็นผู้เขียนแล้วก็อาจารย์คนนี้เองเนี่ยก็มาเป็นทั้งผู้เขียนแล้วก็ผู้แต่งในเรื่องของ Burn the Witch เช่นกันครับซึ่งว้าวคือเราก็รู้ว่า anime เรื่อง Bleach แล้วก็มังงะเรื่อง Bleach เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนอะนะถึงแม้ว่ามันจะโดนตัดจบตอนสุดท้ายก็ตามแต่มันก็ยังเจ๋งอยู่ดีอะแล้วพอมาเป็นเรื่องใหม่ที่มันดูต่างกันออกไปอะแต่ว่าก็พอจะมีเค้าโครงของตัวละครที่มันดูคล้ายกันอยู่บ้างอะแต่มันก็ยังน่าดูใช่ไหมโดยที่ anime ของBurn the Witch เนี่ยถูกทำโดยสตูดิโอColor Lido นะฮะซึ่ง ถามว่าภาพของ anime เนี่ยมันเจ๋งมากแค่ไหนมันต้องคุยกันอย่างนี้คือภาพ anime ของเรื่องเนี้ยในงาน anime นะในงาน anime ของเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นงานภาพที่ดูคมอ่ะใช้คำว่าดูคมไหมเพราะว่ามันจะไม่มีการลงเงาให้มันชัดเจนมากอะทั้งตัวผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเงาอยู่เยอะแต่ว่าจะเป็นการวาดที่ไม่มีการเผาอ่ะ มันจะไม่มีงานเผาเหมือน anime ที่แบบว่า anime ต่างโลกหรือว่า anime ที่ตัวเอกเก่งแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่ anime ในงานภาพระดับกลางอ่ะมันคือ anime งานภาพระดับสูงอ่ะที่มันดูสวยงามแล้วก็คมอ่ะอันนี้คือความเจ๋งของมันเว้ยว่าเฮ้ยมันสวยพอสวยปุ๊บเนี่ยมึงแค่ภาพสวยไม่พอนะมึงจะได้เจอกับเนื้อเรื่องที่ เรียกได้ว่าแตกต่างแล้วก็รีบรัดมากอ่ะคือมันเป็นเรื่องราวในการเล่าใน anime ที่รีบมากแต่เว้ยรีบมากแต่ว่ามันก็ยังทิ้งเรื่องข้อสงสัยแต่เราเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวก็รู้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขอกูสนุกกับเรื่องราวปัจจุบันก่อนแบบเนี้ยคือ มันทำให้เราอยากดูตลอดเวลาเรื่องนี้นะฮะโดยที่หากใครที่อยากจะมาดูเนี่ย หากใครที่หวังว่าจะได้เห็นเรื่องราวของแม่มดที่ถือคาถาเวทมนต์แล้วก็มานั่งคนหม้อต้มยาเนี่ยคุณก็จะไม่มีทางได้เห็นแน่นอนนะมันจะไม่มีฉากต้มยาให้คุณเห็นแน่นอนครับอย่างน้อยที่ผมได้ดูตอนนี้นะถามว่าใครที่คิดว่าควรจะดูไหมมึง ไปดู ดูเหอะดีดีมากเลยฮะมันเป็น anime ที่ดีมากถึงตอนนี้จะออกมาแค่3ตอนอยู่แต่ว่าเชี่ยแม่งดีจริงและผมเองก็ดูครบ3ตอนแล้วนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยหลังจากนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Burn the Witch ในตอนที่1กันอย่างละเอียดกันนะที่ผมไปดูมาครับเอาละ ใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้ไปดูเองก่อนเพราะว่ามันดีมากหรือใครที่อยากจะมาดูแค่เนื้อเรื่องแล้วก็มาฟังผมเนี่ย เชิญครับ เรามาเริ่มกันเลยฮะมาเริ่มกันที่ Burn the Witch ตอนแรกกันเลยฮะมาเริ่มกันเริ่มแรกมาเนี่ยในเรื่องของ Burn the Witch เนี่ยเราจะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาบ่นในตอนแรกว่าเรื่องของนิทานแล้วก็เจ้าหญิงฮะแล้วก็เรื่องของเวทมนต์นะที่ตัวละครผู้หญิงคนนี้เนี่ยท่าทางจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นสาวห้าวอ่ะสาวแกร่งแบบเนี้ยครับซึ่งมันก็มีเสน่ห์ของตัวมันเองนะที่เหมือนกับว่าตัวนางจะเป็นเรื่องของเป็นดาราป่ะเหมือนกับเป็นไอดอลครับพอออกมาเนี่ยนางก็จะโดนตามไล่ตามถ่ายภาพจากคนที่เป็น นักข่าวอ่ะมันก็ว่าเป็นไอดอลจริงๆเลยแต่ว่าถ้าหากว่ามึงถามว่าเวทมนต์ในโลกนี้เนี่ยในโลกของ Burn the Witch เนี่ยเป็นเวทมนต์แบบไหนมึงจะได้เห็นว่าเวทมนต์ของในโลกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวทมนต์ที่จะมาควงคาถาแล้วก็ไล่แบบว่าอาเคดาเบรดับราที่อะไรใส่แม่งอ่ะคือไม่ใช่คือมึงจะเป็นเวทมนต์แบบว่าทันสมัยอ่ะคือมึงจะได้ใช้กล้องโทรศัพท์อ่ะในการถ่ายเหรียญน่ะให้มันเป็นแบบว่าเทคโนโลยีอ่ะแล้วแม่งก็มีเวทมนต์ออกมาแล้วก็เปิดเป็นแบบว่าเป็นทางลับอะไรอย่างเงี้ยให้มึงลงไปได้แล้วก็ผ่านไปอ่ะแล้วพอคนที่มันเป็นนักข่าวที่ไล่ตามนางออกมาเนี่ยจะมาถ่ายภาพนางอ่ะก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่านางหายไปแล้วแบบเนี้ยซึ่งมันคือมันเป็นการ ผสมผสานเรื่องของงานศิลป์นะเรื่องของงานศิลป์เรื่องของเวทมนต์แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่และมันจะอยู่ในพื้นฐานของโลกที่เป็นลอนดอนในสมัยก่อนน่ะที่มันจะดูดีอ่ะคือผมเป็นคนที่ชอบเรื่องของงานสถาปัตยกรรมลอนดอนมากเพราะว่ามันสวยมากเว้ยและพอได้มาเห็นในเรื่องของ anime เรื่องนี้ มันคือความ perfect ที่เราต้องการจะเห็นน่ะ ทั้งเรื่องของเวทมนต์แล้วก็ลอนดอนในสมัยนั้นน่ะมันคือความเจ๋งมากครับแล้วก็จากนั้นพอตัดฉากแรกที่มีการเปิดมาของแม่นางคนนี้เนี่ยแม่นางหัวเหลืองคนนี้เนี่ยจบไปเนี่ยก็จะตัดมาอยู่ฉากของแม่นางคนนี้ฮะแม่นางผมสีดำที่ทำหน้าตาเหมือนกับว่าคนไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ที่กำลังจะมาทำการไล่ล่า สัตว์บางอย่างอยู่ครับโดยที่จะเห็นในมือนี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแตรปะเหมือนมันจะเป็นแตรแต่ว่ามันก็ใช้เป็นปืนได้เช่นกันนะซึ่งไอสิ่งที่คุณเห็นที่เขาถือเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการร่ายเวทมนต์ คือมันเป็นอย่างนี้เลยคือมึงจะไม่เห็นไม้คาถาแน่มึงจะเห็นเป่าแตรหรือไม่ก็ยิงปืนอ่ะซึ่งมันเป็นความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นคือผมเป็นคนที่ดู anime มาเยอะมากนะคุณตั้งแต่ผมอยู่ม.3 อ่ะแต่ว่าพอเราดูมาเยอะเนี่ยเราเองก็จะกลายเป็นคนที่อยากหาความแปลกใหม่อ่ะกูไม่อยากดู anime ต่างโลกกูไม่อยากดู anime ที่ตัวเอกมันเก่งแล้วก็เดินไปตบหัวชาวบ้านเพราะว่ามันดูน่าเบื่อแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องที่มันดูแปลกใหม่นะคือความที่ ความตื่นเต้นที่หวนกลับมาในการดู anime ว่าโอ้โห shit นี่แหละความเจ๋งเอาละกลับมาต่อก่อนกูกำลังอินทีนี้เนี่ยกลับมาเนี่ยมันก็จะมีฉากสู้กันซึ่งระหว่างที่สู้กันเนี่ยตัวแม่นางคนเนี้ยกำลังจะชิบหายแล้วว่าเอ้ยกูจะแย่แล้วอ่ะกูจะแย่แล้วอ่ะแต่ก็ไม่ฮะกลับมีแม่นางคนนี้มาช่วยครับเธอคนเดิมเธอหัวเหลืองคนเดิมฮะแล้วก็ในตามอักษรที่ขึ้นชื่อคือเธอชื่อว่า Ninny ประมาณนี้นะฮะชื่อว่า Ninny นะฮะเธอคนนี้นะได้มาช่วยคนเมื่อกี้ไว้ซึ่งผู้หญิงคนเมื่อกี้นั้นก็ชื่อว่า Noel นะฮะ Noel นั่นแหละถ้าอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นมันอ่านว่า Noel นะฮะแต่อ่านรัวๆก็อ่านว่า Noel นะฮะเธอคนนี้นะฮะ ซึ่งก็มาช่วยกันไว้แล้วก็เป็นการจบฉากตรงนี้ไปโดยการที่ทั้งสองคนมาช่วยกันแล้วก็จะมาเข้าสู่การเล่าเรื่องว่าเรื่องราวของตัวในโลกที่เราดูเนี่ยใน Burn the Witch เนี่ยมีเรื่องราวแล้วก็เรื่องพื้นฐานเป็นยังไงบ้างเอาอย่างนี้นะคือมันเป็นอย่างนี้ในเนื้อเรื่องของ Burn the Witch เนี่ยเขาเล่าว่าประมาณ 72% ในการตายในลอนดอนเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะมังกรคือมังกรไปฆ่าคนอย่างนั้นอ่ะซึ่งในลอนดอนเนี่ยมันจะมีคนอยู่2ประเภทนะในเรื่องของ Burn the Witch นั่นก็คือประเภทที่1คือคนที่ไม่สามารถมองเห็นมังกรได้โอเคอันนี้คือคนที่ไม่สามารถมองเห็นมังกรได้โดยจะถูกเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ทางฝั่งของ Front ลอนดอน จะเรียกว่าเป็นลอนดอนเบื้องหน้าก็ได้ครับเรียกว่า Front ลอนดอนนะแต่ว่าคนที่สามารถมองเห็นมังกรได้เนี่ย จะถูกเรียกว่าอยู่ในฝั่งของ Reverse London คือลอนดอนที่อยู่เบื้องหลังประมาณนี้นะนั่นแหละคือคนที่สามารถมองเห็นได้ทีนี้เนี่ยเมื่อมังกรมาทำร้ายแล้วก็โจมตีผู้คนเนี่ยมันก็ตกเป็นหน้าที่ของคนที่มองเห็นมังกรเนี่ยต้องมาดูแลมันซึ่งก็จะเป็นการจัดตั้งองค์กรแล้วก็เรื่องราวต่างๆขึ้นมาให้มันแบบว่าดูเป็นระบบแล้วก็ดูแลมังกรนี้ได้ครับซึ่งมันก็จะเป็นองค์กรที่ Noel แล้วก็ตัว Ninny เนี่ยอยู่ในองค์กรนั้นด้วยนะฮะประมาณนี้โอเคนะนี่คือเรื่องราวพื้นฐานของตัวโลกของ Burn the Witch นะฮะที่มีมังกรขึ้นมาแล้วก็มีคนที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นครับซึ่งคนที่มองเห็นเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องมาดูแลแล้วก็ควบคุมมังกรพวกนี้นั่นเองนะโอเคทีนี้ก็จะตัดมาฉากเริ่มกันเลยฮะ หลังจากที่มีเรื่องเมื่อกี้เกิดขึ้นที่แบบว่าเป็นการไปไล่ล่าไอสัตว์เมื่อกี้ใช่ไหมทีนี้ก็จะตัดมาที่ตัวเมืองที่เราจะเห็นว่ามีป้ายที่กำลังผุพังอยู่ครับที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ครั้งก่อนกับมังกรนะแต่ที่สำคัญคือเราจะได้เห็นตัว Ninny ที่เป็นการถ่ายภาพแล้วก็โฆษณาของโฆษณาเป็นเหมือนกับเป็นน้ำดื่มใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นการยืนยันว่าตัวเธอเนี่ยเป็นไอดอลแล้วก็เป็นนางแบบที่โด่งดังใช้ได้เลยครับก็น่าจะได้เงินแล้วก็โด่งดังใช้ได้เลยกับเรื่องของหน้าที่การงานของเธอคนนี้นะตัว Ninny ครับแล้วเรื่องมันก็จะตัดฉากมาที่ฉากที่ Ninny เนี่ยมาอยู่กับ Noel ครับซึ่งเราจะเห็นกันว่า2คนนี้เนี่ยสนิทกันมากนะแล้วก็เป็นคนที่หยอกล้อกันบ่อยมากครับแต่ถ้าหากว่า อยากรู้ว่าเขาแกล้งกันแล้วก็หยอกล้อกันไงก็ไปดูเองละกันนะเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะมันจะลึกเกินไปครับทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งบอกนิสัยนะมันจะเป็นการบ่งบอกนิสัยของตัว Noel ว่านางเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ห่วงเรื่องเงินมากครับคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ขี้งกอ่ะเป็นคนที่ห่วงเงินมากเพราะว่านางเองเนี่ยก็บอกว่าตัว Ninny เนี่ยได้เงินทางฝั่งของฟอนต์ลอนดอนด้วยใช่ไหมคือ Ninny เนี่ยทำงานเป็นไอดอลด้วยใช่ไหมก็ได้เงินทางฝั่งนั้นแต่ว่าตัวเธอเนี่ยมีเงินแค่ทางฝั่งนี้นะฮะตัวของไอ เมืองทาง Reverse London นะที่มายุ่งเรื่องของมังกรแบบเนี้ยฮะก็เลยแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะงกเรื่องเงินนะส่วนเรื่องของ พื้นฐานเรื่องของในโลกของ Burn the Witch เนี่ยในโลกขององค์กรที่ตัว Noel แล้วก็ตัว Ninny อยู่เนี่ยจะมีค่าแต้มแบ่งเป็น2อย่างคือแต้มเรื่องของแต้มเงินอีกอันนึงคือแต้มเรื่องของ ผลงานครับคือตัว Noel เนี่ยอยากได้ตัวเงินแต่ว่าตัว Ninny เนี่ยอยากได้ผลงานเพราะว่านางเนี่ยจะอยากไปเข้าร่วมกับกลุ่มที่เรียกว่าเซบราสมั่งที่เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเป็นองค์กรอัศวินในโลกของตัว Burn the Witch นะฮะทีนี้เนี่ย ก่อนจะไปเรื่องอื่นครับมันจะมีเสียงตะโกนอันนึงที่เป็นเสียงของ เหมือนกับเป็นเสียงเล็กๆของตัวบางอย่างครับเราก็จะได้เห็นว่ามันจะมีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังเกาะไอตัว มังกรแล้วกันนะเรียกว่ามังกรก็แล้วกันนะแต่ว่าหน้าตาเหมือนกับเป็นหมาแต่ว่ามันคือมังกรก็แล้วกันนะคือไอ้ชายคนเนี้ยกำลังเกาะไอ้สิ่งนี้อยู่ครับซึ่งเหมือนกับว่า Noel แล้วก็ตัว Ninny เนี่ยจะรู้จักไอ้ชายคนนี้นะซึ่งคนคนนี้ครับเขาชื่อว่า บาดูโก้คือบันโก้แหละคือภาษาญี่ปุ่นมันอ่านว่าบาดูโก้ครับแต่ถ้าอ่านรวมๆก็เรียกว่าบันโก้ก็ได้นะไอ้ตัวนี้ครับมันเหมือนกับว่าจะเป็นตัวเอกชายในเรื่องนี้นะแต่มันไม่ค่อยจะมีเรื่องของบทบาทมากเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ ในตอนแรกตอนนี้นะยังไม่ค่อยที่จะมีการแสดงถึงเรื่องของความสามารถมากนะครับแต่เขาเล่าว่านะไอหมอเนี่ยคือคนที่เป็นคนที่ดึงดูดมังกรคือในการแปลไทยเนี่ยผมไม่เห็นมาเขาบอกว่าเขาแปลว่าเป็นคนที่ถูกมังกรสิงสู่แต่ว่ามันควรจะถ้าแปลตามญี่ปุ่นที่ผมไปฟังมานะมันควรจะเรียกว่าเป็นคนที่ถูกมังกรชื่นชมอ่ะชื่นชอบอ่ะแล้วก็มังกรก็จะเข้ามาหาไอหมอเนี่ยคือเอาง่ายๆคือมึงคือตัวดึงดูดมังกรประมาณนี้นะแล้วก็ไอตัวที่มันกำลังเกาะอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าโอซูชิคือหน้ามันคือหมาหน้ามันคือหมามันคือหมาชัดๆแต่ว่าเสือกเป็นมังกรอ่ะแล้วมีปีกอ่ะแล้วก็มันชื่อว่าโอซูชิครับแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นมังกรที่อยู่กับไอตัวบันโก้นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัว Ninny กับตัว Noel เนี่ยเหมือนว่าจะรู้จักไอหมอนี่แต่เหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะไปช่วยเท่าไหร่นะคือกูเห็นมึงห้อยอยู่แต่ว่ากูขี้เกียจไปช่วยมึงประมาณนี้เพราะว่า เหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยจะได้รับคำสั่งว่าให้ไปดูแลคุณไอ้บันโก้ฮะ แต่ว่าก็มีการเกี่ยงกันอยู่ว่าเอ้ยกูก็ไม่อยากไปมึงก็ไม่อยากไปแต่ว่าเราจะได้รู้ข้อมูลบางอย่างนะเราจะได้รู้ข้อมูลว่าตัวบันโก้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนของ Noel ฮะประมาณนี้นะเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนของ Noel ไอ้บันโก้นะซึ่งก็เป็นข้อมูลที่สำคัญใช้ได้ครับทีนี้ มันก็จะตัดมาอยู่ฉากที่มีการบ่นว่าไอ้หมอเนี่ยเป็นคนที่ถูกมังกรชื่นชอบแต่ว่าทำไมเราต้องมาดูแลมันด้วยเพราะว่าต่อให้เรามาดูแลมันเนี่ยเราเองก็จะไม่ได้เงินเพิ่มใช่ไหม ทำไปก็ไม่ได้เงินแล้วกูจะทำเพื่ออะไรแบบเนี้ยครับแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่มึงจะคิดลบว่าเอ้ยทำไม่ได้เงินแล้วก็กูไม่ยุ่งดีกว่าเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งที่ออกมาเว้ยแล้วก็เป็นไอ้ลุง <laughs> ไอ้ลุงคือมึงคิดสภาพไอ้ลุงหน้าเงินที่แบบว่าถือเงินมาว่าอยากได้เงินใช่ไหมฉันไปขอเงินจากเบื้องบนมาแล้วแบบนี้เลยอ่ะนี่ไงเงินอยากได้ใช่ไหมไปช่วยไอ้หมอนั่นทีดิประมาณนี้เลยอ่ะโอเคเข้าใจไหม ถ้าอยากได้เงินกูมีเงินให้ดังนั้นเนี่ยไปช่วยไอ้บันโก้ทีไม่งั้นมันก็จะตายห่าก่อนแบบเนี้ยครับซึ่งโอเคสองคนนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องเงินมาแล้วก็เอาเพราะว่าตัว Noel เนี่ยอยากได้เงินอยู่แล้วส่วนตัว Ninny เนี่ยอยากได้ผลงานเพื่อที่จะไปเข้าร่วมกับองค์กรที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมประมาณนี้ครับพอไปเนี่ยก็ไปช่วยกันก็ช่วยได้แหละฮะมันก็เป็นเรื่องที่ว่าไม่ใช่เรื่องหนักหนาเท่าไหร่นะสองคนนี้ก็ไปช่วยไอ้บันโก้กับโอซูชิมาได้แต่ว่าปัญหาคือมันมีในระหว่างที่ไอ้บันโก้เนี่ยมันกำลังห้อยไปมาเนี่ยมันเสือกดันไปชนกับคนที่กำลังจะไปซ่อมหลังคาบ้านครับซึ่งก็เกิดเป็นปัญหานะมันเป็นปัญหายังไงใช่ไหมถามว่ามันเป็นปัญหายังไงคือในโลกของทาง Burn the Witch เนี่ยมันจะมีเรื่องที่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ย ไปสัมผัสกับมังกรเนี่ยจะเป็นปัญหาขึ้นมาได้ครับเพราะว่ามันมีกฎหมายว่าห้ามคนทั่วไปไปสัมผัสกับมังกรนะซึ่งวิธีการที่จะรู้ว่าไอ้หมอเนี่ยไปสัมผัสกับมังกรจริงไหมเนี่ยมันคือการทดสอบเว้ยแล้วมึงรู้ไหมมันทำกันยังไงไอ้ทดสอบที่ว่ามึงรู้มันทำยังไงมันคือการเลียไอ้เหี้ยทดสอบคือการเลียกู ทำไมต้องเลียวะคือมึงจะไปทดสอบว่าคนนี้ไปสัมผัสกับมังกรไหมคือมึงต้องเลียมึงไม่แบบเอานิ้วไปจับเลยก็ว่าไปมึงเลียเนี่ยนะโอเคมันคือความแปลกใหม่เว้ยแต่ว่าเป็นความแปลกที่กูโอเคกับมันนะคือมึงจะเลียมึงก็เลียไปกูโอเคว่าถึงมึงจะแปลกแต่ก็ดูตลกดีแล้วก็ดูน่าสนใจดีอ่ะมันจะมีมุกของเรื่องเนี้ยมันจะมีมุกคอยแทรกมาตลอดเวลาเลยครับทีนี้เนี่ย ถามว่าในเมื่อมีข้อห้ามว่าห้ามคนเนี่ยไปสัมผัสกับมังกรแล้วทีนี้ถ้าหากว่าคนที่ฝ่าฝืนล่ะจะมีบทลงโทษยังไงบ้างใช่ไหมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันจะมีบทลงโทษที่ว่าจะโดนทรมานแล้วก็ถูกขังในคุกเนี่ย100 ปีคือยังไงมึงก็ตายอ่ะคือขังลืมอ่ะประมาณนั้นอ่ะหรือไม่ก็มึงก็ถูกประหารทิ้งอ่ะแบบว่าถ้ามึงไม่โดนขังมึงก็โดนประหารอ่ะ ไม่โดนขังมึงก็โดนประหารทิ้งแบบนี้เลยซึ่งโอเคมันเป็นโทษที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากใช่ไหมแต่ว่าด้วยที่ว่าไอ้ตัวเอกเรามันก็เป็นคนทางฝั่งตัวReverse London ใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าน่าจะมีข้อยกเว้นของคนทางฝั่งนี้ใช่ไหมแต่ว่า คนที่เป็นคนที่อยู่ทางฟอนต์ลอนดอนน่ะจะไม่สามารถที่จะมาจับมังกรได้เพราะว่ามันมีข้อห้ามอยู่ครับประมาณนี้นะแต่ หลังจากนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยมันก็เป็นคำถามจาก Noel ที่ถามกับไอตัวบันโก้ว่าแล้วทำไมโอซูชิเนี่ยถึงได้กางปีกออกมาแล้วก็บินมาแบบนี้ใช่ไหมมันต้องมีสาเหตุที่ไอโอซูชิเนี่ยมาทำแบบนี้ไอมังกรเมื่อกี้ไอหน้าหมาเมื่อกี้มังกรที่หน้าเป็นหมาอย่างนั้นน่ะทำไมมันถึงได้บินออกมาแบบนี้พอเราถามถึงสาเหตุแล้วเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ว่าทำไมมังกรตัวนี้ถึงได้บินออกมาซึ่งคำตอบคือมันมีมังกรอีกตัวหนึ่งกำลังตามไล่ไอ้บันโก้อยู่อย่างที่บอกไปว่าไอ้บันโก้เนี่ยเป็นคนที่ถูกมังกรชื่นชอบซึ่งมันก็จะมีมังกรอยู่หลายแบบที่เข้ามาหามันทั้ง น่าจะเป็นมิตรไหมไม่รู้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ที่มาเนี่ยมันคือคนที่เป็นภัยอย่างแน่นอนอ่ะมันคือมังกรที่เป็นภัยต่อไอ้บันโก้อย่างแน่นอนเพราะว่าคือมาถึงปุ๊บมึงใส่ก่อนเลยอ่ะมึงเปิดฉากตีก่อนเลยครับซึ่งมันก็จะเข้าสู่ฉากการต่อสู้ของแม่มดสองคนนี้กับมังกรที่มันมาตอนเนี้ยไอ้มังกรขาวตัวเนี้ยครับถามว่าฉากต่อสู้มันเจ๋งไหมมันดีมากไหมผมว่านะเรื่องของงานภาพแล้วก็งานฉากต่อสู้ของเรื่องเนี้ยมันเจ๋ง คืองานมึงจะได้เห็นคนที่แบบบินไปทั่วเมืองอ่ะทั่วลอนดอนแล้วก็ใช้เวทมนต์ยิงใส่มังกรอ่ะมึงคิดว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนอ่ะ ครับแล้วก็มาเริ่มการต่อสู้กันทีนี้เนี่ยการต่อสู้เนี่ยมึงจะเห็น Noel เนี่ยยิงปืนแบบว่าเหมือนกับเป็นลำแสงอ่ะ ลำแสงเล็กๆอ่ะที่กูคิดว่านะคือเห็นแล้วอ่ะรู้สึกว่าไอ้ลำแสงแค่เนี้ยไม่น่าจะเจ็บมากอะแต่แบบว่ามังกรตัวเนี้ยโดนยิงทีเดียวแล้วมึงร่วงเลยอ่ะมังกรมึงเปิดมาอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่ามึงโดนยิงทีเดียวแล้วก็ร่วงเลยเนี่ยนะกูแบบโอ้ชิตมังกรมึงมาแบบอย่างเท่แล้วก็โดนยิงนัดเดียวร่วงอ่ะแล้วมึงจะได้เห็นฉากฮาๆที่ว่าคือมึงเข้าใจไหมถ้าหากว่ามีมังกรมาบุกเมืองอ่ะไอสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอ่ะก็ต้องมีพังกันบ้างใช่ไหมเพราะว่ามังกรมันตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะแล้วมึงก็จะได้เห็นฉากที่ Ninny อ่ะเดินมาแล้วก็บอกคนที่บ้านพังเพราะมังกรบอกว่าไม่เป็นไร มีประกัน <laughs> เนี่ยคือกูมีประกันให้แบบนี้เลยอ่ะโอ้โหแม่งประกันมังกรอ่ะคือต่อให้บ้านมึงพังหรือว่าอะไรมึงพังก็ตามอ่ะกูมีประกันให้อ่ะมึงแค่แบบว่าไม่ต้องคิดมากแล้วก็มึงก็เอาเงินกูไปแบบเนี้ยจบเลยอ่ะคือมีประกันแบบเนี้ยจบเลยฮะคือเป็นเรื่องแบบว่าไม่ต้องคิดกันมากว่าถ้าหากว่ามังกรทำบ้านพังจะเอาไงคือบอกว่ากูมีประกันจบเลยฮะเยี่ยมจริงๆมันคือการวางพื้นฐานเรื่องที่แม่งโคตรเยี่ยมอ่ะทีนี้ฮะแต่ว่าไอ้มังกรที่มันถูกฆ่าเมื่อกี้ถูกยิงเมื่อกี้คือมึงเห็นไหมว่ากระสุนแค่เล็กๆนะแต่มึงหน้าแม่งขาดครึ่งนี้เลยอ่ะกระสุนเล็กๆเมื่อกี้แม่งขาดครึ่งอ่ะหน้ามังกรอ่ะประเด็นคือแม่งไม่ตายไอ้มังกรเมื่อกี้ที่โดนยิงหน้าหายแล้วอ่ะแม่งเสือกไม่ตายเว้ยแล้วก็กลายเป็นมังกรสีดำกลายเป็นมังกรสีดำเลยซึ่งไออาการที่มันกลายเป็นมังกรสีดำเนี่ยในตัว anime เนี่ยตัว Ninny อ่ะเรียกว่ามันคืออาการ light out เหมือนกับว่าเป็นการหมดไฟปะพอหมดไฟปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นสีดำเลยอย่างนี้หรือเปล่า light out แบบเนี้ยฮะซึ่งมันก็เป็นการเข้าสู่ฉากต่อสู้อีกรอบนึงซึ่งมึงจะได้เห็นฉากการบินแล้วก็การหนีมังกรตัวเนี้ยที่มันดูอลังการที่เหี้ยครับซึ่งมันสวยนะคือบอกว่างาน anime ของภาคเนี้ยของเรื่องเนี้ยมันคืองาน anime แบบว่า masterpiece ของจริงอ่ะอย่างนั้นเลยครับพอทีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไอ้มังกรแบบว่าไอ้มังกรที่มัน light out ไปอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็นมังกรที่ว่า Dark Dragon มังกรมืดอย่างเงี้ยมังกรสีดำแบบเนี้ยครับแล้วก็พอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยมึงจะได้เห็นว่าถ้าหากว่ามีมังกรที่มันดูจริงจังแล้วก็ดูอันตรายออกมาในเมืองอ่ะตัวในเมืองของลอนดอนอ่ะจะมีระบบที่เรียกว่าระบบการปิดกั้นน่ะแบบว่าถ้าหากว่ามังกรออกมาปุ๊บเนี่ยมึงอยู่ในบ้านไปอยู่ในบ้านเลยห้ามออกมาแล้วก็ห้ามออกมาแล้วก็ห้ามเข้าไปในเขตนี้แบบเนี้ย มันคือเป็นระบบการป้องกันของเมืองซึ่งตัว Noel แล้วก็ตัว Ninny เนี่ยก็ได้ขึ้นไปอยู่ที่ที่สูงได้แล้วนะฮะไอตัวที่สูงนะแล้วก็ตัว Noel เนี่ยก็กำลังจะโทรศัพท์ไปหาที่ตัวเซบรัสที่บอกว่า เป็นเหมือนกับเป็นองค์กรของอัศวินน่ะที่ผมบอกก่อนหน้านี้ใช่ไหมนั่นแหละครับให้มาดูแลเรื่องของมังกรมืดอันเนี้ยมังกรทมิฬอันเนี้ยแต่ว่าตัว Ninny เนี่ยกลับบอกว่าไม่อย่าดีกว่านะแล้วก็แย่งโทรศัพท์มาครับแล้วก็บอกว่าแล้วจะไปโทรหามันทำไมถ้าหากว่าเราเนี่ยได้โอกาสที่จะแสดงให้ตัวฝั่งบุคคลเห็นแล้วว่าเราเนี่ยเก่งแค่ไหนแบบเนี้ยแบบว่าไปลุยเองดีกว่ามั้งเราอ่ะแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็เร้าใจอะสิ คือเอาง่ายๆคือตัว Ninny เนี่ยอยากที่จะแสดงให้ตัวบุคคลเห็นว่าตัวเองเก่งแค่ไหนแล้วก็จะได้เข้าไปอยู่ในตัวเซบรัสนะฮะประมาณนั้นครับก็ถือว่าเป็นการเปิดประเด็นว่าเฮ้ยบวกเองดีกว่าไม่ต้องไปให้ใครช่วยหรอกเราลุยเองเรามันของเราเองดีกว่าให้เขารู้ว่าเราเก่งแค่ไหนอ่ะแบบว่าเราห้าวแค่ไหนแบบนี้เลยครับซึ่งก็จะตัดมาสู่ฉากการต่อสู้ที่โคตรเท่นะก็เป็นการต่อสู้กับมังกรมืดอันนี้ครับแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่ไม่ยาวมากนะคือเป็นการต่อสู้ที่ไม่ยาวมากแต่ว่าเวทมนต์แต่ละอันที่ใช้อ่ะคือในการใช้เวทมนต์ของเรื่องนี้มันจะเรียกว่าเป็นเวทมนต์หมายเลขที่นั่นที่นี่แบบเนี้ยหมายเลขที่15 72อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นชื่อของเวทมนต์ไปนะก็ไม่รู้ว่ามันเรียงกันยังไงหรือว่ามันเป็นการเริ่มต้นเวทมนต์มายังไงแต่ว่าโอเคมันใช้ตัวปืนอ่ะเป็นการยิงครับแบบนี้นะซึ่งมันก็เป็นการปิดฉากโดย skill ของตัว Noel ฮะ skill ปืน มงกุฎปืนกลมันคือมงกุฎปืนกลมันเรียกยากมากนั่นแหละซึ่งมันไอ้เหี้ยอย่างเท่อะอย่างเท่มากคืออย่าลืมนะว่าตัวมังกรตัวเนี้ยกำลังไล่ตามตัวไอ้บันโก้อยู่ที่มันเป็นตัวดึงดูดมังกรมาเนี่ยแล้วตัว Noel เนี่ยก็ได้มาปกป้องมันไว้แล้วก็จัดการกับมังกรให้มันจบไปครับก็ได้เป็นการจบชีวิตของมังกรตัวนี้ลงเพียงเท่านี้นะไอ้มังกรดำอันนี้ครับก็เป็นการจบอย่างสวยงามนะทีนี้มันจะตัดฉากมาอยู่ที่เหมือนกับว่ามันเป็นสภาคุณเขาเรียกว่าสภาได้ไหมนั่นแหละที่มันจะมาประชุมเรื่องของไอ้ตัวบันโก้ว่าในเมื่อมึงเป็นคนที่ดึงดูดมังกรมาที่นี่ เอาง่ายๆคือมึงคือคนที่ดึงดูดตีนมาที่บ้านกูอะแล้วกูจะเก็บมึงไว้เพื่ออะไร ซึ่งไอตัวเนี่ยไอตัวที่มันนั่งด้านขวาเนี่ยไอด้านซ้ายวะไอด้านซ้ายฝั่งเนี้ยไอหมอเสื้อไอเสื้อน้ำเงินขาวอะมันบอกว่าเสนอว่าให้เราเนี่ยไปฆ่าไอหมอนี่ทิ้งดีไหมซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการประชุมเนี่ยก็สรุปว่าโอเค ในเมื่อไอ้บันโก้มึงคือตัวลากตีนมาหาเพื่อนเนี่ยงั้นมึง ก็ต้องถูกกำจัดทิ้งครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นการลงมติว่าไอ้หมอนี่ต้องถูกฆ่าทิ้งไปครับ แล้วก็เป็นการจบแค่นี้เลย เป็นการจบที่ว่าไอ้บันโก้เนี่ยจะถูกไล่ล่าจากองค์กรที่เป็นองค์กรที่มันอยู่สูงของตัว โลกของฝั่ง Reverse London ครับ ประมาณนี้ แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยมันก็จะตัดมา สู่ฉากที่ว่ามันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะหลังจากจบเพลงจบนะ เราจะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งเลี้ยงมังกรอยู่เว้ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเธอคนนี้เป็นใคร แต่ว่าบอกก่อนว่าเธอคนนี้จะมีบทบาทสำคัญในตอนต่อไปมากนะฮะ เธอคนนี้นะแล้วก็กำลังนั่งเลี้ยงมังกรอยู่ครับ ซึ่งเรารู้กันว่าคนทั่วไปเนี่ยห้ามมาจับต้องกับมังกรใช่ไหมแต่ว่าเธอคนนี้กำลังเลี้ยงมังกรอยู่ เลี้ยงเลยนะมึงใช้คำว่าเลี้ยงมังกรอยู่เลยอ่ะ พร้อมกับมีไอ้เสื้อขาวน้ำเงินตัวเดิมอ่ะไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ตัดจบไปเลยเว้ย มันคือการตัดจบตอนที่ 1 ไปแบบนี้เลยอ่ะ ซึ่ง ผมบอกเลยว่า นี่คือ anime ที่เจ๋งมาก คือหลายคนที่ดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า anime เรื่องนี้มันดูรีบรัดเกินไปใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีการเล่าเรื่องของที่มาที่ไปอ่ะทั้งเรื่องของ Noel แล้วก็ตัว Ninny ว่าได้มาเป็นแม่มดยังไง แล้วก็ทำไมสองคนนี้ถึงได้มารู้จักกันแล้วไอ้บันโก้กับ Noel แล้วก็ Ninny เนี่ยได้มาเจอกันได้ยังไงอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะมันยังไม่มีการที่จะมาเปิดเผยเรื่องนี้ครับ แต่ว่าเชื่อนะ มันก็คงจะมีการพูดต่อหลังจากนี้ไปครับ เราดูกันแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็น่าติดตามอ่ะและนี่คือ anime ที่เป็นแบบแปลกใหม่นะ ไม่ต้องมาตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ หรือไม่ก็ตายแล้วก็เกิดมากูเก่งแบบเนี้ยคือมันเป็น anime ที่ เราหากันดูยากมากในช่วงนี้ที่มีแต่ anime แบบว่า anime พื้นๆอ่ะออกมาบ่อยจนกูแบบว่าเห็นแล้วก็เอาตีนเขี่ยแต่ว่าอันนี้คือ masterpiece อ่ะนี่คือ anime ที่โคตรเจ๋งแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยควรจะต้องดูมันอ่ะ คุณมาดูอันนี้ คุณสนุก คุณจะได้เห็นทั้งฉากต่อสู้แล้วก็เรื่องราวที่ทั้งตลกแล้วก็มีปริศนาไปพร้อมกันน่ะ แล้วก็บอกกันว่าผมเองได้ดูจบไปถึงตอนที่ 3 แล้วครับ แต่ว่าที่จริงเนี่ยก็อยากจะพูดแบบว่าให้มันรวมกันไปเลยอ่ะตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่1ถึง3เนี่ยมันเป็นการแบบว่าเป็นการเล่าเรื่องการเริ่มต้นของเรื่อง Burn the Witch แบบนี้เลย แต่ว่าในเมื่อมันจะยาวเกินไป ในเมื่อวิดีโอมันจะยาวเกินไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาคุยแค่ตอนแรกก่อนก็แล้วกันนะ แล้วตอน 2 กับตอนที่ 3 เนี่ยก็จะตามมาทีหลังก็แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของ Burn the Witch เองในตอนที่1เนี่ยก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ใครที่ดูแล้วเนี่ยคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องของ Burn the Witch เนี่ยก็มาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็แล้วกัน แล้วก็เกือบลืมบอกไป ในเรื่องของที่เรามาพูดถึงเนี่ย ผมพูดถึงแค่ในเรื่องของ anime เท่านั้นนะ ผมยังไม่ได้อ่านตัวมังงะนะฮะโอเค งั้นก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ครับ ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยติดตามกันด้วยนะฮะโอเค ไว้เจอกันในตอนหน้าของ Burn the Witch ครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนฮะ สวัสดีครับ
From here on out, I'm coming, resonated with wings. I miss you, この手で。